ไปแล้วครับ กัดแล้ว กระโดดเลยครับ ตึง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  ผมจะปูนไว้ ของวัดเลยครับ ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ อุ้ย เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับว่า มันมีตัวอะไรอยู่ข้างใน เนี่ย กับสวัสดีนะนะท่านผู้ที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนิกฟิชชิ่งครับ ก็พาออกหมายมาตีปลาช่อนครับได้เขียดซิ่ง เขียดบักแอะครับผมเขียดอีโม เขียดแตงครับผม ก็ไม่ได้ออกหมายนานเลยครับผมสำหรับตัวผมนะ ก็ ไม่มีผลงานไม่มีคลิป ให้นานาได้รับชมกันวันนี้มีโอกาสได้ออกมา หาแต้มหาปลา มาตีปลานะครับเป็นหมายคลองนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันว่าจะมีตัวมีแต้มให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่าก็มาคอยลุ้นมาคอยเชียร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเป็นหมายธรรมชาติครับหมายคลอง คลองแต่ก่อนเป็นป่าตอนนี้เขาลอกใหม่แล้วครับ เขาลอกใหม่ดีมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีแต้มให้รับชมกันหรือเปล่าสำหรับนานาท่านไหนชอบคลิปแนวนี้ก็ขอ คนละหนึ่งไลค์ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ไปครับผม ครับ เขียดซิ่งเขียดแต่ง ลงมาแล้วครับไม้แรก อากาศร้อนมากครับวันนี้ แต่เช้าเลย นี่ก็เวลา ประมาณสามโมงกว่าแล้วนะครับ สามโมงสี่โมงแล้ว สี่โมงเช้า กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วเห็นไหมครับ สายออกเลย ไปละไปละไปละ พอก่อนครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย หลุดครับ เสียดายมากเลย <laughs> โอ้ผมเสียเขียดไปแล้วครับ เสียเขียดไปหนึ่งแต้มแล้วก็นี่ครับ เหมือนเท็กซัสใส่ตะกั่ว ก็เกี่ยวเขียดครับผม มีตัวเป็นโดนครับโอ้เสียดายมากเลยแต้มแรกโอ้ แล้วก็ตีสแกนไปเรื่อยๆครับ ตีสแกนตรวจตาพื้นที่ให้ละเอียด ถ้ามีตัว เราลากผ่านหน้ามันก็ กัดเลยครับ นะครับย้ายหมาย สามหมายหมายที่สามครับ หมายใกล้บ้านอีกแล้ว มารับชมกันครับ ว่าจะมีตัวให้ดูหรือเปล่า หมายแรกผ่านไปครับผม ชมไม้ที่สองครับ แดดก็ร้อนมากครับวันนี้โอ้ สู้ไม่ไหวครับ ถอย กลับขึ้นลัง หมายที่สามผ่านไป ที่สี่ผ่านไป ที่ห้าผ่านไป ยังเงียบอยู่เลย เป็นเพราะมันร้อนหรือเปล่าครับ โอ้ย จะได้แต้มมาเนาะ ไปแล้วครับ กัดแล้ว ไปแล้ว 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 กระโดดเลยครับ ตึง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  วัด วัดดู ดู อุ้ย ไม่อยู่ โอ้ย เสียดายมากเลย เอ๊ กัดยังไงเนี่ย กัดระแวง <laughs> กัดแล้วกระโดดไปเลยครับ เออ กัดระแวงแปลกๆ กัดเหยื่อแล้วก็กระโดดดึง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 ไปเลย ไปแล้วครับ กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วครับ สายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว วัดดูครับ ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้ยไม่อยู่อีกแล้ว ฝีมือผมตกหรือเปล่าเนี่ย เอาเขียดผมไปกินอีกแล้ว ผมรู้แล้วครับว่าเป็นนกอะไร น่าจะเป็นนกกระเต็นครับ นกกระเต็นทำพง เพราะเห็นแม่บินออกตรงนี้ครับ ไปแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วไผ่ฟองขึ้นเลย วิ่งละ วิ่งละ วิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว เดี๋ยวผมวัดเลยเด้อ ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้ อะไรครับเนี่ย สามสี่ตัวแล้วครับ หัวร้อนเลยครับ โอ้ย อ่อนมากครับวันนี้ ไปอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว ไปแล้ว วิ่งแล้ว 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 ผมจะปูนไหม ของวัดเลยครับ มาแล้ว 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 ใหญ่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 ครับใหญ่ใหญ่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ย โอ้เบลอเลยครับ โอ้ดันโล สำเร็จครับไซโลไซโลโอ้ยสุดยอดมาก นี่ ผลงานเขียดซิ่งครับ มีผลงานให้ชมครับผม โอ้ ใหญ่มากครับ เป็นโลครับ สุดยอดสุดยอด ใส่ถังก่อนครับ โอ้ ในที่สุดก็สำเร็จครับผม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม <laughs> โอ้พลาดไปสามสี่ตัวสี่ห้าตัวครับ กับหมายแรกที่เราลง พลาดหนึ่งแล้วก็มานี่อีกสี่ สุดยอดครับ มามาลุยต่อครับเขียดยังอยู่ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้ ร้อนครับตอนนี้ เวลา ห้าโมง จะเที่ยงครับ ตื่นสายครับข้าวก็ไม่ได้กิน รีบออกหมาย ก็หมายก็เป็นหมายแถวบ้านครับใกล้ๆ ทุกคนได้ยินอะไรไหมครับเป็นเสียงว่าวธนูนะครับ ดื้อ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  ถ้าคนทำธนูเก่งๆอ่ะเสียงจะเพราะมากเลย ฟังกลางคืนนี่วังเวงเลย เนี่ยบนหัวผม ดื้อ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  ไปแล้วครับกัดแล้ว <coughs> กัดแล้วครับ ไม่วิ่งครับสายไม่วิ่งน่าจะตัวเล็ก ไปแล้วไปแล้ว เริ่มวิ่งแล้วครับ วัดเลยนะ อุ้ยหลุด โอ้ย เสียดาย หลุดอีกแล้ว เห็นไหมครับ ตัวที่หกแล้วครับหลุดนิกฟิชชิ่ง เป็นอะไรครับเนี่ยวันนี้ หรือเป็นเพราะอากาศไม่รู้ครับร้อนจัด โอ้ แต่ก็สู้ครับเพื่อ เพื่อจะได้คลิปให้นานาได้รับชมกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงแรงมากลากไปเลย มาแล้วมาแล้ว ปั่นอย่างเดียว ปั่นอย่างเดียว โอ้ โอ้ ปั่นอย่างเดียว นี่มาอีกแต้มแล้ว มาอีกแต้มแล้วครับ แจ๋วครับผม สวยงามสวยงาม ใสสวยๆเลย นึกว่าไม่อยู่ครับ ยอด มันหมานมันหมาน มาช้าแต่ก็มานะครับ วิธีปักเขียด วิธีเกี่ยวเขียดก็ เรา เกี่ยวลงข้างล่างครับเกี่ยว บนหัวลงล่างใต้คาง แค่นั้นเองครับ สองแต้มแล้วครับ มารับชมกันต่อครับ เกือบกดฟรีสปูนไม่ทันครับ <laughs> ดึงกระชากเลย ตัวเล็กๆ ได้ยินเสียงนกไหมครับนี่ครับเสียงนกร้องนะครับ เสียงนกนะครับอยู่ในรู ถ้าเป็นเขียดตัวเล็กแนะนำครับตีให้ตีลากๆเลยตีลากกับพื้นเลย <coughs> ถึงฝั่งเลยครับตี เป็นของอาชิโน่ครับ เดี๋ยวนี้ อาชิโน่ ไฮสปีด รอบ เจ็ดจุดสอง ครับ ก็ตีดีอยู่ครับ ปรับหน่วงอะไรก็ ตีง่ายครับมันมีมันเป็นสองระบบครับตัวนี้เป็นสองระบบมีกิ๊กเสียงปลาลากด้วย ถ้าเหยื่อมีน้ำหนักดีๆก็ตีได้ไกลครับอันนี้ตะกั่วของผมใช้เป็น ตะกั่วห้ากรัมครับ กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว ขอเก็บสายตึงๆแล้วก็สับเลยเด้อ อยู่ หมายแล้วอยู่ อยู่ อยู่ครับ อืม อืม มาอีกแล้ว นี่ครับ ชนป๊อก สามแต้มครับ มาเขียดยังอยู่ ผมทำกาดไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาเราลากใต้น้ำอุปสรรคมันเยอะครับ แล้วก็ ทำกาดให้มันหน่อยตรงนี้ครับเห็นไหม ทำง่ายๆ เบ็ดเบอร์สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้หมดครับ ลองนำไปปรับใช้กันดู ลุ้นกันต่อครับ ตีจนเขียดหมดแล้วครับจึงจะกลับ เหลือแต่ตัวเล็กเขียดอาอิโม่ก็ ไม่ได้ตัวครับ ตีขาดหมด ตีดีมากครับปรับดีๆไม่มีฟู่เลย แต่ตัวเล็กครับ ประมาณสองร้อย สองร้อยกรัม สองร้อยกรัมสองร้อยสามสิบกรัมกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วไปแล้วครับวิ่งแล้ว กัดอีกแล้วนะครับเนี่ย ดู เอาเช็คก่อนครับ น่าจะคายครับ น่าจะวางไม่ได้ขากล้องมาด้วยครับไม่ได้ตั้ง กัดแล้วคายครับ น่าจะตัวเล็ก กัดอีกแล้วครับ มันกัดหรือปลาอะไรวิ่งมาตบก็ไม่รู้นะครับ <coughs> เอาอยู่ อยู่เฉยเลยครับ เอา เอา งงงครับงงง งงไหมล่ะครับ <laughs> ที่ผมว่ากัดอะเบามากครับนี่ติดขอบปากหน่อยเดียว นี่ครับ สุดยอด โอ้ยตัวแรกไซโลเลยครับ โลแน่ๆครับ มีเขียดเป็นไม่ผิดหวังครับ <coughs> ออกไม้หาไม้ดีๆก็ได้ตัวกลับบ้านแน่นอน ผมเจอรังนกครับ นี่ครับนกรู ไม่รู้นกอะไรครับอยู่ข้างใน เห็นไหมครับ เนี่ยครับจะมีรูอยู่เนี่ย มันจะเป็นพงอยู่ข้างในครับไม่รู้นกอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ อยู่ในรู ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวลูกมัน นกอะไรครับทำรูอยู่ โคตรเท่ ขึ้นฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับว่า มันมีตัวอะไรอยู่ข้างใน เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเออเห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหมครับ อยู่ด้านในเลย <laughs> ประมาณสามตัวได้ครับ รูของเขาก็เป็นประมาณนี้ครับเนี่ย กัดครับ กัดใกล้ๆเลย นี่กัดต่อหน้าเลย ฟองขึ้นเลยครับ อุ้ย <laughs> โอ้โห ไม่มีจังหวะวัดครับใกล้ๆมันใกล้มากเลย เขียดก็หมดแล้วครับตัวสุดท้าย กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วนะครับ สายไม่วิ่ง มาไม่ส่งนานวัดเลยครับ ไม่อยู่ อีกแล้วครับท่านผู้ชม เขียดผมเหลือหรือเปล่ามาดูก่อนครับ น่าจะหมดแล้วครับ โอ้เสียดาย เสียดายเก็บหมด เอาละครับสี่แต้ม นี่ครับ สี่แต้มไซโลครับตัวหนึ่งแล้วก็ ช่อนป๊อกก็ สามสี่ตัวสามตัวครับ หลุดก็เยอะครับเกือบสิบได้สิบไม้ได้หลุดที่หลุด ก็ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิปต่อไปครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวหาคลิปมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แนว ตกเขียดซิ่งครับตกเขียดซิ่ง ใช้กับหมายเนี่ยครับเป็นหมายธรรมชาติหมาย บ่อ บ่อล้างบ่อเก่า ก็ใช้ได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ